พูดอังกฤษสูดยอดกับครูพี่บังแอล ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี บี แอล ดอท เว็บ ดอท คอม เค พี บี แอล ที วี at youtube dot com ครูพี่บังแอล ที วี ที่ youtube dot com
สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ Hello everyone, this is ครูพี่บังแอล on เค พี บี แอล ที วี at youtube dot com กลับมาอีกหนึ่งครั้งคลิปนี้เนี่ยอยากจะแนะนำอยากจะบอกนิดนึงว่าในเรื่องของเอ่อเมื่อกี้พูดไปแล้วในเรื่องของ Summer Camp ภาษาอังกฤษอ่าสองพันสิบสอง ที่มาเลเซียนะฮะอันนี้สำหรับแบบว่าเป็นเป็นเน้นในเรื่องของนักศึกษาผู้ที่สนใจทั่วไป อ่าด้วยนะฮะแต่อันนี้มีอีกหนึ่งแคมป์ครับที่จะเกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ครูพี่บังแอลร่วมมือกับ IHID สถาบันพัฒนาศักยภาพบุคคลนะฮะซึ่งอยู่ตรงแยกโรงเรียนพัฒนาถ้าใครอยู่จังหวัดยะลาก็น่าจะรู้นะว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไง ก็คือเราจะมีแคมป์ ภาษาอังกฤษสำหรับครูสอนภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งแคมป์นี้เนี่ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีโอกาสที่ได้ practice อยากจะได้ฝึกฝน แล้วก็อยากจะดูซิว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยสามารถจะจะพูดได้คล่องอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งแคมป์นี้เนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้จำกัดเฉพาะครูอย่างเดียวจริงๆ ก็คือว่าจะเป็นผู้สนใจทั่วไปที่อยู่ในแวดวงการศึกษาที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการในในในสถานศึกษานะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ย ตามเสนอนโยบายของรัฐบาลก็คือว่าอยากจะให้ครูหรือว่านักเรียนอะไรเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษวันจันทร์วันจันทร์ทุกจันทร์เนี่ยก็คือใช้ภาษาอังกฤษใช่ปะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือใครรู้สึกเฮ้ยยังไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่านะมาร่วมแคมป์นี้ได้ซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะฮะก็คือแคมป์นี้อย่างที่บอกนะครับเราใช้ภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ควรจะมีพื้นฐานบ้างเล็กน้อยนะฮะส่วนถ้าใครไม่มีพื้นฐานเออก็ต้องไปเตรียมพื้นฐานมาก่อนนะฮะลองถามที่สถาบันพัฒนาศักยภาพบุคคลอีกทีหนึ่งก็ได้ หรือว่าตัวย่อภาษาอังกฤษคือ IHID I H I D นั่นเองนะฮะหรือว่าจะเรียนอะไรเพิ่มเติมก็ได้ แล้วแต่กับครูพี่บังแอลก็ได้จากสถาบันก็ได้ที่ไหนก็ได้แล้วแต่แต่สำหรับค่ายนี้ก็คือต้องมีพื้นฐานบ้างเล็กน้อยนะครับให้ฟังรู้เรื่องนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ไปไปลุยทีเดียวเลยสามวันสองคืนนะครับที่อามาน่าใช่ป่ะอามาน่าแปซิฟิกจำชื่อไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูอีกทีนึง เดี๋ยวไปดูในโฆษณานะฮะมันจะมีโบรชัวร์เขียนไว้อยู่นะครับ ก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ย ก็กริ้งกร้างหาครูพี่บังแอลก็ได้ แต่จริงๆแล้วตรงไปเลยดีกว่า รับสมัครโดยตรงที่เดียวนะครับ ที่สถาบันพัฒนาศักยภาพ ซึ่งอยู่ตรงแยกโรงเรียนพัฒนานะฮะ ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน คือไม่จำเป็นต้องอยู่แถวๆนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณสะดวกที่จะมา แถวที่จังหวัดสงขลา ก็คือว่าจะเป็นหาดสะกอมที่หาดใหญ่นะฮะ ก็มาร่วมค่ายกับเราได้นะครับ ซึ่งซึ่งครูพี่บังแอลไม่ได้สอนคนเดียวนะ มีอีกทีมงานอีกสองท่าน ซึ่งเป็น คนที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีแหละ เออ ก็คือว่าเราจะมีทีมงานคนสอน สาม คนนะฮะ ก็เนี่ยคือทีมงานของครูพี่บังแอลนะครับสำหรับค่ายนี้ ซึ่งอย่างที่บอกว่า we are going to speak a lot of English and we are going to use like English one hundred percent so that you are going to have a lot of chances uh, practicing English the whole three days and two nights at um, Ama, Amana Pacific Resort at Scom Beach, if I'm not mistaken, yeah. So catch you guys later uh, with me, ครูพี่บังแอลพูดอังกฤษสุดยอด on K P B L T V at youtube dot com. I have to say goodbye for now. Bye. See ya.
เค พี บี แอล ที วี at youtube dot com ครูพี่บังแอล ที วี ที่ youtube dot com พูดอังกฤษสูดยอดกับครูพี่บังแอล ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี บี แอล ดอท เว็บ ดอท คอม.